เข้าบ้านไหม เข้าบ้านไหมคะ เอ้ย อยากเข้าบ้าน เอ้ย อยากเข้าบ้าน เอามา มา มาเข้าบ้าน ไปเข้าบ้าน <laughs> เข้าบ้านกันเถอะ อยากเข้าบ้าน ไม่อยากเข้าบ้านเหรอคะ เล่นเหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอ หันดูหน้าคนหล่อหน่อยสิ เอ้ย หล่อมากๆ เลย อยู่นั่นน่ะ เดี๋ยว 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 หล่อจริงๆ เลย ใครหล่อนะเนี่ย เออ จ้า อุ้ย หล่อ เบอร์หล่อแล้วครับ หล่อมากๆ เลย อุ้ย เหรอ <laughs> หล่อจริงๆ คนเก่งของแม่ หันมาอีกทีดิ ดูหน้าหล่อสิ หันมาดูหน้าหล่อ หล่อ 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 ไอ้หล่อ โอ้ย ใช่ หล่อจริงๆ เลย <laughs> เขิน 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 <laughs> โอ้ย ที่สุดเลย ที่สุด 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 ที่สุดนะ อ่ะ จ้า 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 ไปเข้าบ้าน เข้าบ้านแล้วนะ มา เข้ามา เดินมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว มาแล้ว มาเข้าบ้านแล้วนะ มา มาเร็ว เร็ว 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 ใครจะกระดึบกระดึบ มาเร็ว มาเร็ว มาเลย มา ใครจะกระดึบกระดึบกระดึบ มา มากระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบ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  คันก็คันนะ เข้าบ้านคนเก่ง มาเร็ว เร็ว เข้ามา มา เข้ามา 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 ขึ้นมา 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 ดูดิ เนี่ย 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 กระดึบเข้ามา ขึ้น อัด ปีน ปีน ปีนเลย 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 คนเก่งของแม่ มา มา โอ้ย เอ้ย เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว มา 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 ดีใจ ดีใจ โอ้ ดีใจครับ